ต่อไปเชิญท่านชวลิตนะครับตามด้วยคุณการกนิษฐ์นางสาวการกนิษฐ์แห้วสันตติครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมนายชวลิต วิชยสุทธิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตปรึกษาหารือท่านประธานแจ้งความเดือดร้อนของอบต.หลายอบต.ในเขตอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ซึ่งได้จัดทำโครงการแก้ปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนในพื้นที่กว่า 20 โครงการ แต่ปัจจุบันโครงการดังกล่าวมีอันพับไป เนื่องจากไม่อาจคีย์ข้อมูลเข้าระบบของกรมบัญชีกลาง ได้ทันในเวลาที่กำหนด อุทธรณ์ก็ไม่เป็นผล จึงขอความอนุเคราะห์กระทรวงมหาดไทยและกรมบัญชีกลางร่วมกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าว เพราะระบบไม่ควรเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน กระผมเห็นว่าส่วนราชการมีหน้าที่แก้ปัญหาให้กับประชาชน จึงควรเอาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้ง เมื่อระบบหรือผู้ใช้ระบบมีปัญหาแล้วไปพับโครงการหรือยกเลิกโครงการเท่ากับไม่ได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และจะหมักหมมปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นทวีคูณในปีต่อๆไป จึงขอความอนุเคราะห์กระทรวงมหาดไทยและกรมบัญชีกลางคลี่คลายปัญหานี้ด้วยการแก้ไขระเบียบหรือยกเว้นระเบียบ โดยยึดความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้ง ขณะนี้ปัญหาภัยแล้งกำลังจะมาเยือนอีกรอบโปรดแก้ไขปัญหาเก่าก่อนรับปัญหาใหม่ต่อไปขอขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับเชิญ